SuanDusitPoll มหาวิทยาลัยสวนดุสิตสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในประเด็นโหมโรงประชามติรัฐธรรมนูญ ก่อนที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.จะมีมติผ่านร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่ายังมีประเด็นต่างๆที่เป็นข้อถกเถียงและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ในการเลือกสส ที่มาและจำนวนของสวและกรณีที่จะมีคำถามพ่วงไปในการทำประชามติรัฐธรรมนูญอีกหนึ่งคำถามซึ่งเป็นเรื่องที่มีทั้งคนที่เห็นด้วยและเห็นต่างและเพื่อเป็นการสะท้อนความคิดเห็นของประชาชน SuanDusitPoll มหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า คนโดยสำรวจระหว่างวันที่ สี่ถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สรุปผลได้ดังนี้ ในประเด็นแรกประชาชนเห็นด้วยหรือไม่กรณีการทำประชามติรัฐธรรมนูญที่มีคำถามพ่วงให้ประชาชนตอบอีกหนึ่งคำถามอันดับหนึ่งเห็นด้วยร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสามห้า เพราะหากเป็นคำถามสำคัญและมีประโยชน์ต่อบ้านเมืองก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรทำให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นสามารถตอบได้ไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไปอันดับสองเฉยๆร้อยละ ยี่สิบห้าจุดห้าสาม เพราะยังไม่ทราบความคืบหน้าไม่รู้รายละเอียดที่ชัดเจนประชาชนมีสิทธิ์ที่จะตอบหรือไม่ตอบก็ได้ควรมีการชี้แจงถึงความสำคัญและประโยชน์ของการเพิ่มคำถามสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน และอันดับสามไม่เห็นด้วยร้อยละ สิบสามจุดหนึ่งสอง เพราะกังวลว่าจะเป็นการตั้งคำถามที่ชี้นำหรือทำให้ประชาชนสับสนตัดสินใจผิดพลาดได้มีหลายกระแสมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมควรเน้นเฉพาะเรื่องการทำประชามติเท่านั้น ในประเด็นที่สองประชาชนคิดว่าการเลือกตั้งสส ควรใช้บัตรเลือกตั้งกี่ใบอันดับหนึ่ง หนึ่งใบร้อยละ หกสิบสองจุดหนึ่งสี่ เพราะการกาบัตรสะดวกเข้าใจง่ายเจ้าหน้าที่นับคะแนนง่ายการตรวจสอบไม่ยุ่งยากประหยัดงบประมาณอันดับสอง สองใบร้อยละ ยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง เพราะประชาชนจะได้ไม่สับสนในการเลือกคนหรือลงคะแนนที่ผ่านมาก็ใช้วิธีการกาบัตรสองใบประชาชนมีความคุ้นเคยอยู่แล้วและอันดับสาม หนึ่งหรือสองใบก็ได้ร้อยละ สิบห้าจุดหกห้า เพราะถึงอย่างไรประชาชนก็ต้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งขอให้กระบวนการขั้นตอนต่างๆเป็นไปด้วยความถูกต้องยุติธรรมจะหนึ่งใบหรือสองใบก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในประเด็นที่สามประชาชนคิดว่าควรให้สวมาจากการสรรหาร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่อันดับหนึ่งควรให้ร่วมโหวตเลือกนายกร้อยละ ห้าสิบส องจุดศูนย์สอง เพราะสวเป็นส่วนหนึ่งของสภาควรจะมีสิทธิ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อความยุติธรรมเท่าเทียมสวเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้และมากประสบการณ์การเลือกนายกจะได้มาจากความคิดที่หลากหลายและอันดับสองไม่ควรให้ร่วมโหวตเลือกนายกร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปด เพราะอาจมีการเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้เกิดการแตกแยกนายกรัฐมนตรีควรมาจากเสียงของประชาชนสวควรมีหน้าที่ให้คำปรึกษาตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจเท่านั้น ในประเด็นที่สี่ประชาชนคิดว่าควรมีคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติหรือไม่อันดับหนึ่งควรมีร้อยละ หกสิบสองจุดสี่ห้า เพราะจะได้เป็นตัวกลางช่วยประสานสร้างความสมานฉันท์สามารถขับเคลื่อนการทำงานให้เห็นเป็นรูปธรรมได้อย่างเต็มที่อยากเห็นความปรองดองเกิดขึ้นในบ้านเมืองอันดับสองมีก็ได้ไม่มีก็ได้ร้อยละ สิบเก้าจุดศูนย์ห้า เพราะแล้วแต่เสียงส่วนใหญ่จะตัดสินใจยังไม่เห็นความชัดเจนว่าจะเป็นใครทำงานอย่างไรขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของรัฐบาลจะทำวิธีการใดก็ได้ขอให้เกิดความปรองดองอย่างแท้จริงและอันดับสามไม่ควรมีร้อยละ สิบแปดจุดห้าศูนย์ เพราะเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณไม่น่าจะช่วยสร้างความปรองดองได้ปัญหาความแตกแยกมีมานานแก้ไขได้ยากขึ้นอยู่กับทัศนคติของแต่ละคนทุกฝ่ายควรช่วยกันไม่จำเป็นต้องมีคณะกรรมการปรองดอง ทุกท่านสามารถติดตามผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในประเด็นต่างๆโดย SuanDusitPoll มหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้ผ่านทางเว็บไซต์ Facebook Instagram Twitter และ ไลน์ Official ในชื่อ SuanDusitPoll